ตอนแรกเรามีก็คือหลักๆก็เรามีคดีเดียวเนี่ยเรายังเหนื่อยแบบเยอะแยะมากมายบางทีก็เหนื่อยกับเรื่องราวที่เอ่อ คนอื่นมาแล้วกระทบกับเราบางทีก็เหนื่อยกับเราเองก็อดใจไม่ได้อะไรเหมือนกันบางครั้งบางคราบางทีคนเราก็มีเหลืออดเหลืออะไรบ้างบางทีเนาะ มันก็ หลายๆอย่างบวกกันเข้ามา ก็เลยรู้สึกว่าพอเรามองอยู่แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า ทำไมเขาต้องหา เรื่อง ปวดร้อนปวดร้อนมาสนปวดหัวเข้าหา ให้ตัวเองทำไมต้องหาเรื่องปวดหัวให้ตัวเองด้วยถ้าเราจะทำแบบเออ ในโซเชียลอะเนาะแล้วก็พูดไปในแนวของเราไม่ต้องไปแบบ เอ่อว่าให้คนอื่นเขาจนมากเกินไปนะมันเป็นหมิ่นมากกว่าถ้าคนที่เขาทนไม่ได้เขาก็ต้องแจ้งอะเนาะเขาต้องแจ้งกันไป อืม
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
จริงๆอยากจะบอกว่าเอ่อในความรู้สึกของป้านะในความนึกคิดของป้าจริงๆดีแล้วแหละที่ป้าไม่ได้ไปนะเพราะเป็นผลดีกับตัวจำเลยเองมากกว่าเพราะถ้าป้าไปเนี่ยน่าจะผลเสียมากกว่าผลดีนะ เพราะว่า ในสิ่งที่ก็คือหนึ่งก็คือเราอะไปเนี่ยเรา ไม่มีใครจะเสี้ยมเราได้นะเราจะพูดความจริง ออกไปให้หมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวของจำเลยเองก็ คือ จะเรียกได้ว่า <laughs> อยู่กับเราเนี่ยนะ ด่าทอเราอยู่เป็นประจำคือผลแบบ คือถ้าจะหากว่า ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ เออเราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรกับเขาหรอกนะ เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าป้าไปอ่ะผลเสียมันมากกว่าผลดีแน่นอนเลยนะแทบจะหาผลดีไม่ได้เลย ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วแหละนะที่ทนายท่านตัดสินใจ ก็รับของอิสระไปคนเดียวก็ ก็น่าจะ เพียงพอนะป้าก็ไม่ได้อยากไป เอ่อซ้ำเติมใครหรืออะไร ก็เด็กก็มันเป็นอะไรที่มันดีแล้วแหละนะ ก็ป้าก็หวังว่ามันจะเป็นบทเรียนเนาะเป็นบทเรียน เอ่อ คือไม่ใช่บทเรียนว่าใครแพ้ใครชนะนะเป็นบทเรียนว่าการที่เราจะอยู่ในวงโซเชียลเนี่ยทุกคนจริงๆมันเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรมันเปราะบางมากแค่เม้น ในในโซเชียลแค่เม้นหมิ่นในโซเชียลหรือแม้แม้กระทั่งโพสต์หรือแม้กระทั่งเอารูปเขาไปโพสต์โดยที่เขาไม่อนุญาตเนี่ย แล้วก็เอ่อมาเรียกว่าโพสต์ไม่ดี ด่าทอสารพัดใช้คำไม่ดีนะทั้งทที่เอ่อ โพสต์ รูปเขาหรือว่าพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเขาอยู่อะไรแบบนี้จะใช้นามแฝงหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าตรงในคอมเมนต์มันสื่อถึงว่าเป็นตัวเราเนี่ยมันก็ใช่อยู่แล้วมันคือเดี๋ยวนี้ เขาจะมาเน้นตรงนี้กันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คดีหมิ่นพรบพวกนี้อะไรนะพรบคอมหมิ่น ทางไอ้โซเชียลพวกนี้นะมันเยอะทุกคนมันเยอะสังคมทุกวันนี้มันมีความเกรงใจกันไง มันแบบว่านึกอยากจะโพสอะไรก็โพสอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์อยากจะเม้นอะไรก็เม้นอะไรเงี้ยบางทีมัน มันก็ไว มันก็ไวนะ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็คือหนึ่งก็เราเสียเวลาไปขึ้นศาล นะจริงสำคัญนะเสียเวลาไปขึ้นศาลแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ สู้เราอยู่ของเราธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไอ้ทำมาหากินไปมีความสุขกว่าแล้วก็สบายใจกว่าไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวกับใคร ป้าก็ หวังว่าคนที่มา ตาม เขาเรียกว่าเรื่องราว ทั้งหมดทั้งมวลนะใน ทั้งลุงทั้งป้าแล้วก็ทั้งอันนี้ทั้งฝั่งไหนฝั่งไหนก็ตามนะ จริงๆ ทุกคนมาแบบว่า เออ ไม่ต้องมีไม่มีห่วงอะไรอะนะแต่ตอนจะกลับเนี่ยรู้สึกว่าแต่คนบางคนก็มีคดีพ่วงท้ายบางคนก็ มีความวุ่นวายต่างๆนานานะ บางทีมันก็เกิดขึ้นจากปากของเราเนี่ยนะสายเฉพาะเฉพาะสายฟาดนะสายฟาดมันก็จะเป็นแบบเป็นปัญหาอะไรประมาณนี้จะเป็นแบบโอกาสให้เขาแบบฟ้องกันได้ง่ายเนาะ อืม ก็หลายๆอย่างแหละ อยากให้ทุกคนแบบว่าเออถ้าตามก็ตามแบบไม่ต้องมีคดีอ่ะ ให้เขาให้ตัวเองมีมีความสุขไปนะ มันก็คือเราไม่อยากจะให้หลายคนเนี่ยเพิ่มความวุ่นวายให้กับตัวเอง อย่างชีวิตป้าจริงๆเอาจริงป้าก็ ไม่ได้อยากมีคดงคดีจะเป็นคดีเล็กคดีใหญ่อะไรก็ไม่อยากจะมีนะอยากอยู่แบบ ธรรมดาธรรมดานี่แหละอยู่กับครอบครัวอยู่กับ เอ่อ ชีวิตประจำวันปัจจุบันแบบ ไม่ต้องไป วุ่นวายเรื่องของใครหรือว่าไม่ต้องให้ใครมาวุ่นวายเรื่องของเราอะไรประมาณเนี้ยทุกวันนี้มัน ความรู้สึกมันแบบนี้มากกว่านะแล้วก็ คือแล้วป้าก็มองอยู่นะว่าเอ๊ะทำไม เขาอยู่ของเขาแบบแต่ละคนน่ะที่มาเนี่ยที่มาไม่มีใครมีคดีติดตัวนะ แต่ว่าพอมา เขาเรียกว่าอยู่ในกระแสโซเชียลปั่นไปปั่นมาโต้ไปโต้มา แล้วก็มีคดีความกันเฉยเลยนะ จริงๆป้าก็มองว่าเราอ่ะเป็นคนที่โดนคดีหลักๆอยู่แล้วเนี่ยเรามองแล้วเรายัง รู้สึกว่าเราเหนื่อยแทนเลยเรามีแค่ตอนแรกเรามีก็คือหลักๆก็เรามีคดีเดียวเนี่ยเรายังเหนื่อยแบบเยอะแยะมากมายบางทีก็เหนื่อยกับเรื่องราวที่เอ่อ คนอื่นมาแล้วกระทบกับเราบางทีก็เหนื่อยกับเราเองก็อดใจไม่ได้อะไรเหมือนกันบางครั้งบางคราบางทีคนเราก็มีเหลืออดเหลืออะไรบ้างบางทีเนาะ มันก็ หลายๆอย่างบวกกันเข้ามา ก็เลยรู้สึกว่าพอเรามองอยู่แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า ทำไมเขาต้องหา เรื่อง ปวดร้อนปวดร้อนมาสันปวดหัวเข้าหา ให้ตัวเองทำไมต้องหาเรื่องปวดหัวให้ตัวเองด้วยถ้าจะทำแบบเออ ในโซเชียลเนาะแล้วก็พูดไปในแนวของเราไม่ต้องไปแบบ เอ่อว่าให้คนอื่นเขาจนมากเกินไปนะมันเป็นหมิ่นมากกว่าถ้าคนที่เขาทนไม่ได้เขาก็ต้องแจ้งอะเนาะเขาต้องแจ้งกันไป อืม เออแจ้งกันไปแล้วก็แจ้งกันมา ที่สำคัญคือหลักๆเลยก็คือเสียเวลาทำมาหากิน แล้วก็ เสียกระตังด้วยเสียกระตังที่จะที่จะเก็บไว้ทำประโยชน์อย่างอื่น นะก็ได้เอามา วิ่งเต้นหาทนายวิ่งเต้นไหนจะการเดินทางใจที่พักที่กินถ้าอยู่ใกล้หน่อยก็ไม่เท่าไหร่ถ้าอยู่ไกลหน่อยเออก็ต้องโอ้โหกว่าจะเดินทางได้เนาะ อืมเสียเวลา อันนี้ก็พูดโดยรวมนะในความรู้สึกของเราที่เรามองมองเอ่อไปข้างนอกมองไปข้างนอกมองคนอื่นที่มาเอ่อ รู้จักกับเราแล้วก็ เรื่องราวต่างๆนานามากมายเนี่ย เรามองว่าเออถ้าเป็นเรานะถ้าเป็นเราเราก็ถ้าเราจะทำคอนเทนต์หรือว่า ทำแบบช่องทาง YouTube เนี่ยเราทำแบบไม่เดือดร้อนตัวเอง จะมีความสุขมากขนาดไหน ถึงแม้จะพูดเรื่องคนอื่นอยู่แต่เราก็พูดไม่ให้ตัวเองมีคดีความ อย่างนี้จะมีความสุขมากกว่าไหมนะ อืมเขาเรียกว่า ส่วนมากคนที่จะ เอ่อพลาดในการเรื่องหมิ่นเรื่องอะไรส่วนมากจะเป็นไลฟ์สดมากกว่าเพราะว่าไลฟ์สดในบางทีมันพอเขาเรียกว่า บางทีมันก็ควบคุมอารมณ์แบบมึนๆไม่ได้ประมาณนี้ก็ต้องโต้บ้างอะไรบ้างประมาณเนี้ยส่วนมากก็จะเกิดจากไลฟ์สดกันเนาะ ส่วนคลิปก็จะไม่เท่าไหร่ส่วนคลิปก็จะเป็นแบบเออ ถ้าเอารูปคนนู้นคนนี้ขึ้นหน้าปกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าพูดที่เขาดีๆเขาก็อาจจะไม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเอาเขารูปเขาขึ้นหน้าปกปั๊บแล้วก็ใส่สารพัดสารเพนะ จริงๆของป้าเนี่ยกับลุงนี่เยอะมากนะเยอะมากถ้าเป็นคนที่เออ เขาเรียกว่า ไม่รู้จักลงไม่รู้จักอะไรบ้างเนี่ยก็คงจะเยอะเหมือนกัน ก็คงจะแบบเออมีฟ้องบ้างอะไรบ้างแต่ด้วยความที่เราเนี่ยเจอคดี หนักๆแล้วก็เรื่องวุ่นวายเรื่อง เอ่อ หลายๆอย่างที่มันกระทบจิตใจ เรามากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราเหนื่อยหน่ายกับการที่เออต้องฟ้องไปฟ้องมานะเอาคดีหลักๆของเราให้มัน ผ่านไปด้วยดี แค่ในขณะเราคดีเดียวเราก็ยังเหนื่อยแล้วแล้วเหนื่อยกับกับ หลายๆอย่างที่มันรายล้อมกับเราด้วยเนาะ ก็แปลกว่าคนเราเอ๊ะทำไมชอบเอ้ยพอไม่ทันก็ฟ้องไม่ทันก็ฟ้องฟ้องฉันฉันฟ้องเธออะไรอย่างเงี้ยแล้ว ท้ายแล้ว <laughs> ตังค์ที่หามาได้ก็หายไปกับการวิ่งเต้น เดินทาง เออ มันจะหาอะไรต่อหาอะไรนะ ไหนจะหาหลักฐานหาอะไรจะเก็บนู่นเก็บนี่อีกโอ้วุ่นวาย อาจจะคิดแทนคนอื่นไปบ้างนะแต่ว่า คือ เท่าที่เรามองไปหาคนอื่นๆที่ที่เรามองดูอะที่เรามองดูเหมือนเรานั่งอยู่เหมือนเรานั่งอยู่ที่นึงแล้วก็มองไปรอบๆตัวเราอะไรประมาณเนี้ยทำไมมันดูแบบเหมือนวุ่นวาย <laughs> เหมือนวุ่นวายจังเลยแบบเหมือนทำไมเขา เออชอบหาความวุ่นวายให้กับตัวเองเพื่อที่จะ เอ่อทำให้มีประเด็นดราม่าหรือเป็นคอนเทนต์หรือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าในการพูดการอะไร มีคนแบบสนใจอะไรประมาณเนี้ย มันช่องช่างช่องช่างนะ <laughs> บางทีเรารู้สึกว่าเราเออ เขาก็ เขาอาจจะไม่คิดเหมือนเราเราอาจเราอาจจะเหนื่อยแบบมากมากๆแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบบเออเงียบๆบ้างนะอยู่แบบอะไรนะที่มันสบายๆอะไรประมาณเนี้ย แบบชิลๆ <laughs> แบบไม่ต้องแบบไปพะวงพะวงอะไรกับใครนะเออ